โอ้เถ้าแก่ขึ้นเองแล้วพี่น้องก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ เถ้าแก่ขึ้นขับเองแล้วทำทางเองเลย นอนลอกให้ถึงเห็นลูกลังครับ ถ้าเห็นถึงลูกลังแล้วยังไงก็วิ่งได้พี่น้อง เถ้าแก่จวดเองแล้วเอาแก่จวดเองแล้ว
นี่แม่หัวหน้านี่
โอ้เอาเอาไปปลูกผักเนาะพ่อเอก
โอ้แล้วอาจารย์จะสีแล้วที่ไปปลูกกันไปได้
พักไปไหนเลย ดินปลูกผักเนี่ยคักเลยนี่พี่น้อง เถ้าแก่ขึ้นเองแล้วครับนี่ ลูกน้องยืนดู ยืนดูเถ้าแก่ทำทางครับ เนี่ยเป็นเถ้าแก่ต้องอ่านงานเป็นนะพี่น้อง จวดกว่าเดิมนะพี่น้องเถ้าแก่ลูกน้องครับเนี่ย ลอกตมออกพี่น้อง นี่แหละเถ้าแก่จัดการเองเลย เพราะมันมีหินดานอยู่ติแถวนี้พ่อ เนี่ยสังเกตเลยพี่น้องถ้า มีดินแบบนี้ยังไงก็มีหินดานนะพี่น้อง เป็นก้อนแล้วตกหลุมแล้วเป็นก้อนแล้ว เมื่อวานนี้พ่อได้มาเล่นอยู่พุ่นอยู่บ้านปุตานเอาเอาอยู่พุ่นกับเล่น <laughs> เราจะมาปลุกแล้วหลอกใช่ปะ เถ้าแก่ทำทางเองเลย นิ่มปะเครื่องพี่น้อง เครื่องอิสุ เครื่องอิซูซุ อ๋อ พี่น้องพ่อเอมาอีกแล้วพ่อเอ หน้าฝนลงทุนนะพี่น้องนี่ก็ลงทุนครึ่งวันแล้วครับนี่เติมน้ำมันใส่แล้วลงทุนครึ่งวันแล้วครับ ยังไม่ได้วิ่งครับ ฝนก็จะตก อ๋อ ลอกหินหินหินลูกรังเลยพี่น้อง ถึงหินลูกรังนะครับ โอ้ไม้เกตมาเลยเนาะ โอ้ โอ้ แอบขวาแอบขวา เออ ล่อมาต้านล่อมาต้าน แล้วก็หนัก หนักเครื่องด้วยพี่น้อง ล้อมันต้าน เออ ไป ไปอีกไปเลยไปเลย ไป อีก ยาว เสียสมยศนั่นนี่พี่น้องขนาดแขนข้างเดียวได้นี่พี่น้องนี่ ใช้แขนข้างเดียวได้นี่ดู ไปไปแล้ว ลองทางอีกพี่น้อง ถึงหินลูกรังแล้ว ย่ำทางก่อน ใส่มาสองตักย่ำทาง สิบล้อ สามคันหกล้อสองครับ แต่ว่าสิบล้อจะได้เปรียบครับแต่ว่าหกล้อเสียเปรียบได้พี่น้อง วิ่งกับสิบล้อดิ ก็แก่ลงจากแมคโครมาขับรถไถครับ พอแล้วพอแล้ว โอ้ใส่เยอะแค่บลองทางกันวะ อ๋อเสียสมยศลงไปดูแล้วพี่น้อง <laughs> อ๋อ เอามาแล้วพี่น้อง เที่ยวแรกเที่ยวแรกสองทาง พุ่งมาเลย เอา พุ่งแล้วพุ่งแล้ว โอ้รอบแรกไม่เป็นไรครับ เอ้ย เอ้ยโอ้ได้โอ้แค่แน่นแน่นพี่น้องแน่นแน่น นี่เดียวปัญหาทางไหนพี่น้อง เอ้ยเสียสยศครับพี่น้องขนาด แขนข้างเดียวพี่น้องอึบ อึบ แจ๋ว เออ
มันเจอดินมาเท่นี่ว่าใช่สมา
<laughs> ไปได้ไปเลยแล้ว เออเขาแก่บอกเข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามา